วันนี้ครับอยู่กับกีตาร์โปร่ง ยี่ห้อ J and D Guitars นะครับวันนี้อยู่กับทรง Dreadnought นะครับวันนี้ เห็นภาพแว็บแรกเนี่ย fingerboard จะโดดเด่นมากนะครับก็สำหรับแฟนๆกีตาร์โปร่งเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นกับ fingerboard สีขาวๆแบบนี้นะครับตัวที่ผมถืออยู่ครับคือ J and D รุ่น D หนึ่งหกศูนย์ S นะครับตัวนี้เป็นไม้ Top Solid นะครับนะฮะ เดี๋ยวเริ่มจากสเปคกันก่อนเลยแล้วกันนะครับมาถึงสเปคกันเลยครับตัวนี้ Headstock ครับก็เป็นสีขาวเป็นไม้เมเปิลครับก็ตัวหนังสือเป็นสีดำนะครับ วันนี้ก็อยู่กับโทนสีขาวๆนวลๆมาเลยนะครับคอครับก็เป็นไม้เมเปิลเหมือนกันครับลูกบิดเป็นสีเงินนะครับ นะฮะ ด้านหน้าครับ fingerboard กับ bridge ก็เป็นไม้เมเปิลนะครับตัวนี้ก็เน้นที่ไม้เมเปิลเลยนะครับสีก็จะเป็นสีขาวๆปกติเนี่ย fingerboard ที่แฟนๆกีตาร์โปร่งคุ้นตาก็จะออกเป็นสีดำๆหรือสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ก็เป็นสีขาวของสไตล์ไม้เมเปิลนะครับ นะฮะ ด้านหน้าครับเป็น Top Solid Spruce ครับนะฮะก็มีงบประมาณเวลาซื้อกีตาร์ก็ Top Solid ครับเดี๋ยวนี้ Top Solid ราคาไม่แพงครับแค่ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนี่ก็มีให้เลือกเพียบเลยนะครับสำหรับที่เป็น Top Solid นะครับเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปนานๆเสียงก็จะดังกังวานขึ้นไปตามที่เราเล่นนะครับ ตรงนี้ครับมี rosette เป็น abalone ให้ด้วยแล้วก็มี pickguard นะครับ ด้านหลังครับ back side เป็น laminate zebra นะครับแหมดูลวดลายครับ โอ้โห ตัวนี้สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือไม้ไม้หน้าเนี่ย เขาจะเคลือบเงาวิ้งมาให้เลยแล้วส่วนที่เหลือเป็นเคลือบด้านทั้งหมดนะครับก็ด้านหน้าเนี่ยเคลือบเงาก็ดูแลรักษาง่ายนะครับสมมติ เล่นไปนานๆมีคราบเหงื่อคราบอะไรเช็ดออกได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังครับเคลือบด้านนี่ก็รู้สึกถึงแหม เวลาเล่นเนี่ยใกล้ชิดกับเนื้อไม้ดีนะครับแล้วก็เล่นไปนานๆมีงงมีเหงื่อนี่ก็จะไม่ลื่นจะไม่เหนียวติดมือนะครับนะจะลื่นดีนะครับไม่เหนียวติดมือนะครับ Binding ครับทั้งตัวนี้ก็เดินด้วยพลาสติกสีขาวนะครับ จากการทดสอบครับอันดับแรกเลยผมผมก็เล่นมาค่อนข้างน้อยกับกับ fingerboard แบบนี้แต่ว่าจับตอนแรกก็รู้สึกเออก็แปลกๆดีแต่ว่าเสียงที่ได้นะครับก็ ถือว่าเสียง balance แล้วก็ ดังกังวานดีมากๆเลยนะครับ